ค่ะ วันนี้วันนี้นพต นะคะจะ ลงพื้นที่จะพาไป เตรียม วัตถุดิบที่จะมาทำน้ำหมักค่ะ ที่แปลง ครัวเรือนต้นแบบนะคะ บ้านหนองหัวควายค่ะ ตามมาเลยค่ะ ปิดไว้
เริ่ม
ค่ะวัตถุดิบที่จะนำไปทำน้ำหมักนะคะ
โอ้ยก็ทำมันแล้วตอนนี้ทำนี่ ร้อยลิตร
ก็จะมี ต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังช่วยกันเตรียมต้นกล้วย
<coughs>
บอกเป็นภาษาลาวได้ป่ะนี่
ได้หมดแหละ
<laughs>
แต่มันน่าเชื่อถือนะ
ค่ะ เป็นภาษาพื้นที่เขาเนี่ยเป็นภาษาพื้นถิ่นเขาเนี่ยแหละเนาะต้นกล้วยนี่ ตับเครื่องหนึ่งเนี่ยมันยังคอยจะ เห็นง่ายคือเจียวน้อยแท้
อ๋อ เอาไปสิเนาะ
ชั่นอ้าว
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาช่วยกันทำ
ได้แล้ว
อ่าน้ำหมักรสจืดที่จะหัวไม่ละเว้ย เป็นน้ำหมักรสจืดจากต้นกล้วย ครับ
อ้าว
อ่าน้ำหมักรสจืดมีสรรพคุณคือ
เรามาเริ่มทำได้เลย
ใช้สำหรับปรับปรุงบำรุงดิน ทำให้ดินเป็นกลาง
เป็นกลางไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างเนาะ
เนาะ เออเมื่อปรากฏว่าเป็นดาวเห็นมันเป็นกลางนะครับ
มีวัตถุดิบอะไรมั่งคะ
อ่าวัตถุดิบที่ใส่มันนี่ครับ
มี
พระเอกอะ
มีต้นกล้วย
ต้นกล้วยครับต้นกล้วยเอาต้นกล้วยสาวๆเด้อ
กล้วยครับ
เอาต้นกล้วยสาวๆหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวจะเอาหมูตกเครือแล้ว เออเอาหมูเป็นสาวว่าท่านได้ออกเครือ
แล้วก็น้ำจุลินทรีย์
เออแล้วก็มี จุลินทรีย์นะครับเป็นจุลินทรีย์น้ำหมักจุลินทรีย์
เอา ซับด้วยบัด
เสร็จแล้วก็จะมีถังหมัก
แล้วก็มีน้ำเปล่า
ครับ อ่าแล้วก็น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เนาะเอามื้อนี้เราจะมาเฮ็ด น้ำหมักรสจืดกันครับเอาลงมือเลยครับ สต็อปไว้ จุลินทรีย์ เนาะ
ใช้น้ำดีป่ะนี่น้ำไม่ใช่น้ำไม่เอง
สับไม่ต้องไม่ต้องเอาชิ้นเล็กเกินไป เวลาเอาออกมันเอาออก
น้ำนี่มีหลาย น้ำจุลินทรีย์มีหลาย
น้ำมีค่ะมีเครื่องถัง เครื่องถังนี่แหละ เครื่องถังนี่แหละเพราะว่าข่อยมักไว้ตั้งแต่ปีกายปีก่อนเนาะ เคยใส่ไอ้เศษอาหารไหม
ดีกะ
แล้วเราค่อยมาเปิด
ทิ้งไว้จัก
เปิดนิดนึง
เออ เราก็จะเติมน้ำ ใส่เอา
อ้าว บ่ทัน
กากน้ำตาลหด ผสมน้ำหดแล้วก็จะมาเติมน้ำที่หลังอีก บ่ต้องเฮ็ดน้อยแห้งเด้อเออให้สั่นซ้ำกันเลย เราโทรหาเราว่ามันของเราหายหรอวะ
แล้วว่าโทรศัพท์โทรศัพท์หายไปซ้ายบ่
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเย้
อ่า
เป็นวิดีโอนะคะ
ค่ะ
ระวังระวังมีดระวังมีด
วิดีโอสั้น
ระวังมีดฟันคอนะคะ อืม การทำปุ๋ยหมักต้องเปิดสมุดค่ะ
วิธีเลี้ยงนี่อย่าง
<laughs>
ทำไมวันนี้ร้อนจังเลยวะ
ปลา
ปลาหลุมปลาหลุม
ร้อนสิ
จะมาจัก
ฮะ
เอาเลยนะ
เอาเทเลย ใส่น้ำหมักประมาณเท่าไหร่คะ
ธรรมดามันต้องใช้กากน้ำตาล
อันนี้มันมีแล้วค่ะ เป็นกากน้ำตาลแล้วน่ะ
เออ
ผสมผสานแล้ว
ประมาณ หนึ่งกิโลประมาณหนึ่งลิตรนั่นแหละ
ประมาณหนึ่งลิตร
แล้วก็
จ้ะ
อันนี้เป็นหัวเชื้อหนึ่งลิตร
เป็นหัวเชื้อหนึ่ง
อืม
ธรรมดาคันนี้กากน้ำตาลกับมันจะเป็นอาหารเลี้ยงหัวเชื้ออีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
แดง
แต่ตัวนี้ตัวนี้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับ
หอมเชียร์
เขาเอื่นน้ำตาลแดง
เออน้ำตาลแดงก็ได้น้ำตาลที่ยังไม่ได้ผ่านการฟอกสี หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้กากน้ำตาล
ใช้น้ำไปลิตร
เอาใช้น้ำ สิบลิตรการการเท่าอาเนี่ยไปกับคือประมาณพอสวมไม่น้อยนี่แหละ
ข้างล่าง
พอสวมนี่แหละ
ครับ
พอพอดีกัน
แล้วเราก็ปิดไว้เจ็ดวันใช่ไหม
ครับ อืมแล้วก็ปิดไว้
แล้วเราก็มาเปิด ให้มันออกสักหน่อย
อ่า ปิดไว้ให้มันให้มันระบายหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วก็จากนั้นก็หมักทิ้งไว้ประมาณถ้าถ้าให้ดีสักสามเดือน
สามเดือน สามเดือน
ครับ ก็มาเบิ่งเรื่อยๆกันเลยครับขันมันขันมันดีนานแห้งครับปี๊ดออก
เอาน้ำมาใส่บัดนี้
เดี๋ยวครับ
มาหนึ่งแล้วปิดไว้
ดูก่อน
อืม
หูน้ำหน้ามาติถ่ายรูป
หรือว่าไปตั้งหรือว่าไปตั้งไว้ในโฮมก่อนเนาะ
เทสซ่าเอาเนาะ
หรือว่าไปตั้งไว้ในโฮมก่อน
น้ำมันสิโยกเนี่ย
เออมันจะยกยาก
ก็โยกละ สิเอาไปมองไหน
ตั้งไว้ในร่มตี
อืม ตั้งไว้ในร่ม
เอาเขาไปไว้ในนี่ก็ได้
พ่อว่า
ใส่รถไฟอัน
เออเอาเอาเอาใหม่มา
อันนี้ก็กระดูก
ใหม่มา
แล้วมันสิได้มาก
กวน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 
เปิดใช้น้ำอีกอยู่
พี่บัว ไม้ค่ะ อ่ะ
มันจะได้มาเปิดใช้น้ำอีกอยู่แต่
เอาใหม่ซะมนุษย์มนุษย์มนุษย์ไป
เขาไม่ใช้น้ำหลายหรอก
อืมใช้สำนี้แหละ เออ เนี่ย
บ่เดี๋ยวขึ้นรถใส่ไปไว้ห่มก็ได้
เก็บ เออ ไว้ทั้งไม้ใกล้ๆน้ำมันมาเติมง่ายๆก็ได้
น้ำก็มาก่อน
บัดนี้ก็
อือ
ครับ
บัดนี้ก็เขียน
หือขี้เลย
เอาหยับเข้าไปหน่อย
เขียนวันที่ติดไว้
เขียนวันที่อ่ะเขียนวันที่ติดไว้
อืม เขียนวันที่ติดไว้
วันนี้วันที่ แปดเดือนสองนะคะ
อืม
ต้องมีการหมัก
กระเฮ็ดกระเฮ็ดเนี่ยมันนี่กระเฮ็ดเนี่ยก็ติดป้ายเขียนชื่อโอ้เขียนวันที่
ครับ
เขียนชนิด
<laughs>
ชื่อไปนั่นแล้วคนมายกไป
แปดเดือนสอง
อืม
ของข่อยเด้อ
อ่า นี่แหละ
เอาไว้ตะปนพัก
ล ลงลงอีกแน่เจ้าก็ได้
ไม่แน่นเดียว
อืม
กันเบาๆน้ำเติมอีกน้อยหนึ่ง
หรือเห็นลงแกบๆแล้วก็ขันมันบ่อนเนี่ยก็น้ำเติมน้อยนึงเพราะมันท่วม
เอาน้ำมาใส่ให้มัน ให้มันพอดีกับเนื้อหน่อยหนึ่ง
ครับ
โอ้ยผู้อยากเห็นหน้า เอา อยากได้รูปน้ำเอาถือ
ใช่ให้เขานั่นแต่
ถ้าเห็นด้วยเขา
พอพอพอ
หอมห่วยห่วย
โอเคนะคะทีนี้
นั่นแหละ โอเคหอดจักเจ็ดมือก็
วันนี้วันจันทร์
มันเริ่มมันเริ่มเป็น
เดี๋ยววันจันทร์ยามมื้อเช้าพุ่นเนาะ
มันเริ่มเป็นในนั้นกับมา ค่ายฝาถังน้อยนึง
ครับ
อันนั้นบะขามหวานหวาน
ครับ
หวาน
หวานตา
บ่มันก็หวานแน่อยู่มันบ่อันนี้แต่ว่า